ถ้าเราจะพูดในเรื่องเงินไทยในเชียงตุงนะคะ จริงๆ สามารถจ่ายได้แทบจะทุกร้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านวัสดุก่อสร้าง สร้างบ้าน เวลาเราจะสร้างบ้านนะคะ เราจะไปซื้อสิ่งของเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นสีบ้านเอย เครื่องไม้เครื่องมืออะไรนะคะ เราสามารถจ่ายเงินไทยรู้สึกว่ามันโอเคกว่านะคะ ถ้าเรามาคิดเรทเป็นพม่าแล้วเราตกใจ เพราะว่าเงินพม่ามันค่อนข้างเฟ้อลงนะคะ หรือถ้าจะจ่ายเป็นเงินจีนนะคะ ก็คือสามารถจ่ายได้นะคะ ในเชียงตุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านเครื่องสำอาง ร้านขายของชำ ร้านที่ตามในตลาดนะคะ บางร้านนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายชุดไทยใหญ่ชุดไต ไม่ว่าจะเป็นชุดกีฬาอะไรก็แล้วนะคะ ถ้าอยากจะจ่ายเป็นเงินไทยนะคะ พ่อค้าแม่ค้ารับเป็นเงินไทยค่ะ คือตามอย่างเช่นตัวเองก็คือแบบเวลาไปตลาดแล้วเงินพม่าไม่ติดตัว แต่ว่ามีเงินไทยติดตัวก็คือสามารถจ่ายได้นะคะ ถ้าบางร้านนะคะไม่รับเป็นเงินไทย เราก็เอาแบงค์ธนบัตรที่เป็นเงินไทยนั้น ไปแลกเป็นเงินจ๊าดก็ไปจ่ายได้นะคะ แต่ว่าเรทมันเนี่ยเราพูดแบบตายตัวไม่ได้นะคะ ซึ่งเรทเงินพม่าเนี่ยมันจะอยู่ 1 วันเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เราพูดแบบตายตัวอย่างเช่น วันนี้ 100,000 จ๊าดได้ 1,000 บาทแบบนี้ไปตลอดไม่ได้ค่ะ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อย อย่างเช่น 1,000 บาทได้ 100,000 102,000 130,000 อย่างนี้นะคะ คือน้องแป้งก็อยากจะบอกว่าแถบชายแดนประเทศไทยเนี่ยเขาเนี่ยจ่ายเงินไทยนะคะ อย่างเช่นน้องแป้งไปท่าขี้เหล็กอย่างเนี้ยค่ะ ก็ต้องพกเงินไทยไปนะคะ เงินพม่าก็ต้องมีนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไรอะ คือที่ท่าขี้เหล็กเนี่ยเขาหาเงินไทย แล้วก็ใช้จ่ายเงินไทยนะคะ เพราะว่าแถบชายแดนเนี่ยแทบจะใช้แบบเงินไทยแบบแทบจะไม่มีเงินพม่าเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าดี เราหาเงินไทย เราจ่ายเงินไทย มันก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะคะ ถ้ามาที่เชียงตุงเนี่ยก็คือตอนนี้คือเริ่มแล้วนะคะ แต่ก่อนเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ได้รับเป็นเงินไทยนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบตอนนี้เนี่ยเราบางทีเราก็มีเงินต่างประเทศติดตัวนิดๆหน่อยๆ เราก็สามารถจ่ายได้นะคะ ถามว่าที่เชียงตุงในประเทศเราเนี่ยมีแอปสแกนจ่ายไหม ก็คือมีค่ะ ก็คือสามารถสแกนได้ คือแต่ก่อนนะไม่มีนะคะ เริ่มจะมีมาไม่นานนี่เองค่ะ คือแบบเราไปกินของกินเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นร้านข้าวแลมฟืนร้านอะไรบางคนเขาก็จะวาง QR code ไว้แบบประเทศไทยแล้วนะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นแอปของในประเทศนะคะ เราสามารถสแกนจ่ายได้ถ้าเงินมีใน แอปของเรานั่นเองนะคะ ก็จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่น้องแป้งอยากจะบอกให้พี่ๆน้องๆนั่นเองนะคะ ก็บางคนถ้าแบบว่าจะพกเงินพม่าตอนนี้เนี่ย หลายคนบอกว่า คือน้องแป้งเห็นคอมเมนต์เนาะ 1,000 บาท 2,000 บาทไปในตลาดได้ของเยอะเลย คือถ้าพกไป 100,000 จ๊าด 200,000 จ๊าดเนี่ย ไปในตลาดแทบจะไม่ได้อะไรเลยอย่างเนี้ยนะคะ คือน้องแป้งก็รู้สึกว่าของมันเนี่ย ถ้าเทียบกับที่ประเทศไทยกับที่บ้านน้องแป้งเนี่ย มันราคาแทบจะเท่ากันเลย ถ้าเราจ่ายเงินไทยเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะโอเค ในความรู้สึกของน้องแป้งในตอนนี้นะคะ ถ้าจ่ายเป็นเงินไทยเนี่ยค่อนข้างที่โอเคมากนะคะ บางชิ้นบางอย่างที่มันเป็นสินค้าที่มาจากในประเทศพม่า หรือว่ามาจากทางจีนบ้าง มาจากทางที่มันไม่ใช่ของประเทศไทย ไม่ใช่ของไทยอย่างเงี้ย เราก็จ่ายเงินพม่าก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะ บางชิ้นบางอย่างมันก็แตกต่างกันไป เราต้องเข้าใจในมุมมองและในเหตุการณ์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้มาตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ